สวัสดีค่ะ วันนี้ jeeraphachanel นะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนมาขยายเคราฤาษีกันนะคะ เคราฤาษีที่เราซื้อมานี้ไม่เยอะนะคะ แต่เราอยากขยายเราต้องทำยังไงนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีกาบมะพร้าวยางวงเล็กนะคะ แล้วก็ลวดนะคะ เราตัดลวดประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็งอลวดแบบนี้นะคะ ดูตามคลิปเลยนะคะ แล้วเราก็ จับ เคราฤาษีที่เราตัดมานะคะ คล้องเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้ พอเราใส่เคราฤาษีตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกาบมะพร้าวมาพันรอบ ตัวเคราฤาษีเลยนะคะ พอเราพันกาบมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็เอายางวงเล็กมามัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันแน่นนะคะ พอมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปแช่น้ำนะคะ แช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พอเราแช่เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นมามัดกับตัวตุ๊กตาเพื่อเพิ่มมูลค่าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีขยายเคราฤาษีแบบง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ช่องจีรภาชาแนลก็จะสนใจการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ และวิธีขยายพันธุ์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะคะ ถ้ามีสาระดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ